หาหน่อย
มาละ เตรียมพาแม่อาบน้ำ <laughs> ค่อยๆลุก เช้าๆก็จะมึนๆ
ผ้าขนหนู
อ่าเตรียมไว้ เตรียมไว้
แป้ง
อ่าแป้ง
ครับ อันนี้เหรอ
อ่าเออ เตรียมไว้ เตรียมไว้
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอน น้องสะใภ้ไม่ว่าง
มาเอารถมา
เอา เอารถไป
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อม ค่อยๆลุก ค่อยๆลุก อืม ฮึบ
แม่แม่เอาเออเกาะผมไว้ก็ได้นะ
อืม
ไอ้ต้อมมามาดันรถเราไว้สิอย่าเดี๋ยวมันเลื่อน
ไหน อืม เรียบร้อย เวลามาอาบน้ำแล้วจะได้สดชื่น มีน้องชายเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราเบาแรง เพราะเรายกแม่อาบน้ำไม่ได้ ถ้ายกก็ล้มทั้งคู่ <laughs> ไม่รู้คราวนี้สงสัยน้องต้องมาดูทั้งเราและแม่ <laughs> อ้าว อาบน้ำ
ปิดประตูก่อน ถอดเสื้อให้แม่
เห็นหลายคนดูแลพ่อดูแลแม่อยู่ตอนนี้ สู้ๆ ดูแลตัวเองด้วยเด้อ เห็นเพื่อนๆนะตอนนี้ดูแลแม่ดูแลพ่ออยู่นี่ โอเคแม่เริ่มโป๊แล้ว แค่นี้นะ